สวัสดีท่านผู้ชมท่านแก่นด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Skibidi Toilet Multiverse 47 Full Episode และดูความยาว 1 ชั่วโมง 19 นาที นี่น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของ Skibidi Toilet เลยครับ Skibidi Toilet ตอนแรกที่ไม่ใช่ตอนรวมซีซั่น แต่มีความยาวเกิน 1 ชั่วโมง นี่ 57.2 โอเค แล้วก็เปิดซับด้วย ใช่ เดี๋ยว เออ นี่ไง แสดงอนาคตให้ฉันดูสิ เฮ้ย อะไรเนี่ย พลัง Sinister ขึ้น ที่นี่ ไททันดิวแมน Sinister ร่างปลอม ร่างนิมิต หรือร่างอะไรวะ พลังอะไรเนี่ย What ไอ้ซับความร้อนนี่ไงขึ้นมาอีก มันพลังอะไรของมัน โอเค อันนี้กลับเนื้อเรื่องปกติแล้วใช่ไหม ยังไม่กลับ อ๋อ ไม่กลับแล้ว กลับ เอ้ย กลับยัง ยังไม่กลับยัง หรือเปล่าวะ อันนี้กลับแล้วครับผมนะ จำได้ ใช่ไหม เออ ใช่ ฉากต่อไป 58.56 โอเค เปิดเสียงเพิ่มนิดนึง มา ฟิวเจอร์ เอ้ย ไม่ใช่ฟิวเจอร์ มิสเตอร์คอก โอ้ย อะไรเนี่ย
Oh no, the anomalies with such sad backstories.
ไอ้พวกตัวแปร
Tragic. Not.
Anomaly ทั้งหลาย โว้ ง่ายๆ อย่างเงี้ย โอ้โหด
Guys, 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 I created you for entertainment and y'all are doing nothing.
มาก ผมบอกแล้วมิสเตอร์คอกอะโหดพอๆกับอี ธานเลยเผลอๆโหดกว่า
Being a punching bag doesn't count. Like, come on, what's so entertaining about a one-sided boring fight?
ตอนที่อีธาน เขาใช้สะกด จิตเขาก็
You can't
แบบว่าขอหยุดนะ การต่อสู้เดี๋ยวเขาหยุด
fully enjoy that? You know, if you can't shine, then at least make a cool scene where others can shine. Enter the portal. Be a good boy and don't disappoint me, okay? Yeah, high expectations.
<laughs> จงเป็นเด็กดี อันนี้กลับเนื้อเรื่องปกติยังเนี่ย ใช่กลับเนื้อเรื่องปกติแล้ว แล้วก็ต่อไป1 ชั่วโมง 8นะครับนะ โอเค ทำไมเขาไม่เอามาให้มันติดกันเลยวะ1 ชั่วโมง 8กี่วิ13 วิ
That's something I can't answer. It's all up to your judgment, I guess.
Fine. Tell these to Ethan. This
บอกสิ่งนี้กับอีธานนี่คือวิธีเราสามารถชนะซินิสเตอร์
is how we can defeat Sinister.
เอ้ยอย่าบอกว่าเราจะได้เห็นวิธีเอาชนะซินิสเตอร์
It's Champion's power.
อ๋อไม่บทคุยต่อ
I know why Ethan would rather I sacrifice myself.
มันคือพลังของแชมเปี้ยน มึงว่าทำไมอีธานถึง อยาก
Because even if we defeat Sinister, the lives and universes he has destroyed won't return. But that's not true. Champion made a final act before he died.
แชมเปี้ยนได้ทำ
He made an order. It's a power similar to my Clock Titan, only with the difference that Champion has mastered using that ability in the right way. His order was that when his killer is dead, all his actions shall be reversed no matter what. I assume this means when Sinister is dead, Champion's spirit goes free and will do the job. Which means Champion still dies afterward. I don't know anything about Champion's personality, but he was willing to make this sacrifice to save the entire multiverse. Ethan should understand.
สรุปคือแชมเปี้ยนตายเพื่อจะช่วย multiverse เหรอ
Three steps.
อ่านไม่ทันอะ
I need three steps.
กลับเนื้อเรื่องปกติแล้วปะต่อจากนี้น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมไปดูเอาอะไรเนี่ย
ความทะเยอทะยานคืออะไร หากไม่ใช่ความ
โอเค ตอนท้ายไม่น่ามีแล้วใช่ไหม เฮ้ยทำไมดูจะออก ไม่มีละ มีน้อยจัง โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมจะพากไอฉากลับไหมไม่น่าพากหรอกฉากลับมันน้อยเกิน ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายโอ้